มาดิ มาดิ Aatrox ตีเร็ว Aatrox ตีเร็ว เฮ้ย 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 ไม่กระตายไปเนี่ยผมแค่ยังเกลียดเล่นรัก โอ้แต่6ซอกนี่ไม่มีภาพนะ6ซอกนี่คือสู้ Aatrox ผมไม่ได้นะ Aatrox ผมยืน2 ปีนะ Aatrox เฮ้ย ไม่เจอว่ะสำหรับใครที่งง ในตอนนี้ Aatrox นั้นมีผลไม้ใหม่ขึ้นมา ซึ่งจะเปลี่ยนให้ Aatrox กลายเป็น carry ได้ ชื่อว่า Mega Blade ตัวของ Mega Blade จะทำให้ Aatrox ตีเร็วขึ้นเป็น 4% ของ Max HP ตัวเอง รวมถึงเมื่อโจมตีจะได้รับ mana เพิ่มขึ้น 5 หน่วย โดยในช่วง stage 2เราก็ไม่ต้องคิดมากนะครับ ก็สามารถขายตัวเพื่อเก็บเงินได้เลย เอา โดยในเกมนี้เนี่ยเราก็ได้เลือก augment มาเป็นตัวของ Double Trouble ซึ่งผมมีความคิดว่าเกมนี้เนี่ยเราน่าจะไปจบที่6 Heavyweight และใส่ Aatrox 2ตัวนะ มาเกิน โอ้ย ไปใส่โดนแซกอีก จะรู้อ่ะ เดี๋ยวผมจะถ้าเกิดว่า 3-1 ผมรีผลไม้ ผมไม่เจอ augment Aatrox ไม่เจอผล Aatrox ผมน่าจะขาย Aatrox และรีเมคแล้วก็ค่อย roll หา และเมื่อมาถึง 3-1 ถ้าเราเล่นบอร์ด hyper roll หรือว่าบอร์ดที่ reroll 1 cost ก็ให้ทำการ roll ลงไปหนักได้เลยนะครับ เหลือประมาณ 32 โก้ แต่ว่าในเกมนี้ผมอาจจะ roll ลงไปหนักหน่อย เพราะผมต้องการตัวของ Aatrox 2ดาว รวมถึงต้องการ Aatrox อีก1ตัวเพื่อมาเปิดตัวความสามารถของ Double Trouble นะที่เล่น 2 ตัวนั่นเอง มาแล้วว่า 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 Aatrox ส่งมาแล้ว Mecha Blade เมชา Blade มันควรจะอ่านว่าอะไร มาดิ มาดิ Aatrox ตีเร็ว Aatrox ตีเร็ว เฮ้ย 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 พูดเข้าไป ไม่กระตายไปเนี่ย นี่ไง มาดิ เฮ้ย เฮ้ยสวนมัน Final Ascension เหรอ มัน15 วินาทีเลยอะแต่ผมเป็น6 Heavy นะเว้ย ผมว่ามันได้แหละ ผม6 Heavy อะ มันน่าจะยืนได้นานพอ มาดิ เจถอกผมหน่อย เจถอกผมหน่อย Aatrox Final Ascension หวดเข้าไปหวดเข้าไป หวดเข้าไป หวดเข้าไป แปลกๆแล้วโอ้โหไม่เป็นไร2ดาวเว้ย2ดาวเว้ย2ดาวเว้ย2ดาว2ดาวมัน2ดาวยังไม่ถึงยังไม่ถึงยังไม่ถึง timing ยังไม่ถึง timing เดี๋ยวต้องอย่าเพิ่งใจเสียเว้ยอย่าเพิ่งใจเสียทุกอย่างอยู่ในการควบคุม หยิบอะไรก็แย่หมดเลย เราสามารถหา backline ดีๆมาเล่นได้ไหมวะมันมี backline ตัวไหนที่มันมาเล่นกับบอร์ดเราแล้วมันเหมาะบ้างวะที่มันถือของเวทได้ด้วยอะเคลเหรอผมต้อง roll คู่เคลเหรอ เฮ้ยเราจะเล่นเหมือนกันไม่ได้โอ้ยเราทับกันหรอ เราจะอยากเป็นผู้เล่น Aatrox ระดับ1 2คนไม่ได้นะเว้ย เราจะมาด้วยกันไม่ได้ คอมนี้มันเดินได้แค่คนเดียวเท่านั้นแหละ โอ้โหไม่ เฮ้ยเขามีน้อยขนาดนั้นน่ะเขาแทบไม่มีตัวเลยไม่ใช่หรอ ไม่แบ่งผมบ้างหรอเกมเพื่อน มันจะไม่ออกเลยจริงดิ ไม่ใช่ว่าอีกคนนึงเขามี Aatrox อยู่3ตัวหรอเนี่ยเขามี4ตัวเนี่ยผม roll ไม่เห็นได้อะไรเพิ่มเลยโอ้เกม bug อีกแล้วรักรีโล JG นาชอสไตเกอร์เชฟซื้อไหมหรอจริงๆมันก็น่าจะเล่นได้นะแต่ผมแค่ยังขี้เกียจเล่นอ่ะผมแค่ยังขี้เกียจเล่นรัก ผมสงสารคนที่มาเล่นกับผมว่ะเพราะผม high roll sorry จริงๆแต่ว่าเหมือนผมจะเป็นคนที่ดวงดีว่ะวันนี้ เหมือนวันนี้เกมมันจะเลือกผมอยู่นิดหน่อย โหแม่ง item อะไรวะเนี่ย แต่ผมว่าจริงๆแล้วเราเอาไอ้นี่ให้ Aatrox น่าจะเก่งกว่าปะ เราเล่นผลไม้เราเล่น item Aatrox เก่งกว่าปะวะ แต่คุโบมี stun ทนทาน 7% Big Friend ผมรู้แค่ว่าเขาจัด tier Big Friend ไว้กากอะแต่ละคนในพวกโบอะแต่ผมว่าตอนนี้มันน่าจะไม่ได้ bad ขนาดนั้นกับเกมตอนนี้คุโบผลไม้เฉพาะไหมตอนแรกผมก็อยากทำนะแต่มันคุ้มจริงเหรอวะตอนแรกผมก็อยากเล่นนะแต่ว่ามัน work จริงเหรอ ไม่ roll คุโบ3หรอผมไม่น่าดิผมไม่ได้มีผลไม้เฉพาะคุโบโกะดิ เพราะว่าเราขึ้นไปเล่น6ไอ้นี่ดีกว่าเราไปเล่นขึ้นไปเล่น6 Heavyweight แล้วก็ Double Trouble ตัว Aatrox น่าจะเก่ง ไหน damage อ่ะ เออ ไหน damage ผม มี Final Ascension Double Trouble เลยนะเว้ยไหน damage ผม damage ผมหายไปไหน ฉุนว่ะขึ้นไปใส่ Juggernaut ดีกว่า ทีมอาจจะต้องการ Juggernaut สมมติขึ้นเวลไปผมเจอป๊อปปี้ผม drop ไอ้นี่ออกเติมป๊อปปี้ drop อากาลีออกประเด็นคือถ้าผม drop ผมก็จะไม่มี Juggernaut อีก Juggernaut มันทนทานตั้ง 25% อ่ะถึงเลือดต่ำก็ต้อง15 เปอร์แต่อย่างนั้นผมก็ไม่มีสล็อตคนใส่ของ AP อยู่ดีอ่ะผมจะทำไงวะ ของ AP ผมมันล้นอ่ะ โหเบเบสแสน
Can they still turn?
ผมว่าเหม็นวะผมว่าไม่ไหวแน่เลยเจอคนเล่นหมียังผมเจอมาตาที่แล้วอะเจอมาตาที่แล้ว แต่ว่ามันเล่นได้อยู่แล้วเว้ยผมว่ายังไงหมียังไงบอร์ดหมีเอ็ดลอร์ดลูชาดอก็เก่ง เพราะว่ามันมีมัน buff มาทั้งมัน buff ซามิล่ามาแล้วมันก็ buff ลูชาดอมาด้วยผมว่ามันน่าจะกูดขึ้น เอ๊ เอ๊
This power may tip the scales. Ante up! 4, 3, 2, 1!
แล้วมันขึ้นเวลปะ ผมว่าอากาลิอะเก่งเอาตรงๆปะแต่เดี๋ยวเราต้องขึ้นเวลไปใส่จักรนอตเพิ่มแต่ประเด็นคือเราน่าต้องเล่นไซร่าวะผมไม่อยากได้อากาลิถ้าอากาลิ2อะแล้วให้อากาลิไป snipe backline อะเพราะว่าบอร์ดเรามันยืนนานอยู่แล้วอะอากาลิมันน่าจะเก่งเหมือนเราเล่น6 protector แต่ไม่รู้อากาลิมันจะยืนได้หรือเปล่าประเด็น แต่ไซร่าก็เก่งเหมือนกันเพราะว่ามันทำให้เอท็อกเราแบบสับขวดได้ไวขึ้นแล้วก็ เล่นด้วยตัวมันเอง ไซร่าแหละลาก่อน เสียงต่างพิมพ์ไปซะ ลองใหม่ตาหน้าไม่ต้องมี double ไงเชฟโอ้โห เรายังเอาอีกตาอีกเหรอ <laughs> คือเราอันนี้เรายังบันเทิงไม่พอใช่ไหม <laughs> ความบันเทิงยังไม่พอผลไม้ไซร่าไหมหรอ นั่นน่ะดิหรือว่า body change มันก็คุ้มอ่ะ body change มันได้เกาะ 30% 2 ตัว ผมว่าเรารอดูทรงก่อนปะ เอาแล้ว Unstoppable ทำให้ผมได้มาล้วงอะดิ เอาแล้วผมชนะดิเพราะผมได้ล้วงอะดิ เอ้เราได้ล้วงอะดิ หวานเจี๊ยบเลยครับผม ไปครับไปครับมาแล้วครับเอ็ดหอกมาแล้วครับ นี่ผมขึ้นเลยแบบ ไม่สนแล้วอีคอนอ่ะ
These units are showing some
จักเกอร์นอตเลยครับ Aatrox ผมอื่นขึ้นอีก 200% เนี่ยเชฟกด Aatrox 5ตา top 4ทุกตานี่กูดนะ ผมกลัวมันจะ top 4แค่ตานี้แล้วตาหน้ามันแตกแปดอะดิ ผมกลัวภาพมันจะเปลี่ยนไปอะสิ ผมว่าถ้าเกิดว่าเราหาไซร่าผลไม้ mage ได้น่าจะเก่งปะ ผมว่าไซร่าผลไม้ mage น่าจะสนุก โห double เขาเก่งจัดเลยวะซาย่า double แม่งอึดเกินผมว่าไม่อยากดึงของอะ หาผลไม้ใหม่ mage efficient เหรอ อยากได้ต้นไม้อะอยากได้ต้นไม้ไม่ก็ mage อะ
Let the chaos commence!
ถ้าเขาวางคาม่าอยู่ซ้ายงั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องยกปะยกไปไม่มีประโยชน์ โหแล้ว stun สวยจัดเลย โหแต่6ซอกนี่ไม่มีภาพนะ6ซอกนี่คือสู้ Aatrox ผมไม่ได้นะ Aatrox ผมยืน2 ปีนะ ไม่ <laughs> มีภาพเลย6ซอกสู้ผมไม่ได้เลย หาห้องนานไหมผมไม่นานนะผมไม่ bug กันดิ เพราะผมไม่ bug ของผมไม่ bug สรุปคอมนี้ของจริงไหมผมว่าถ้าเชฟมี อาคาริ2ไปล้วงน่าจะที่1นะมันไม่มีสล็อตอะดิ มันได้แค่นี้แหละแต่มันก็ได้อยู่นะมันก็โอเคนะก็สนุกดี
This unit's raring to go!
มาอีกแล้วมาแล้ว Aatrox ถึงหลังคุณแล้วครับเพราะหน้าคุณแตกหมดแล้วเพราะว่าคุณ unstoppable อ้าว จะว่าไปไซร่ามหายไปไหน ไซร่ามหายไปไหนแล้วแต่ไม่เป็นไรเพราะ Aatrox ผมมาถึงแล้วไงล่ะจริงสวัสดีครับ เราเจอกันอีกแล้วนะครับผม เรียบร้อย โดน ย้ายของให้ลีเก่งกว่าไหมหรอปัญหาคือลีมันไม่ติดไอ้นี่อะดิมันไม่ติดไอ้เฮฟวี่เวทอะย้ายก็ได้มั้ง
4, 3, 2, 1.
damage ลีมันก็ได้อยู่ ในคลิปจริงลงนี่ไปตัดเลย <laughs> ปัญหาคือลีมันเปิดแค่จัก2อะผมเลยไม่ค่อยอยากจะใส่ของให้มันเพราะว่าเฮฟวี่เวท6มันดูน่าจะเก่งกว่าเพราะว่ามันได้ AD จากไอตัวเฮฟวี่เวทด้วยนะไอ 0.6% เนี่ย อุ้ยเกือบชนะ ไซร่า2ผมวินเลย
The audience is waiting. Prepare those boards.
โอ้ยไซร่าไม่2เปลี่ยนผลไม้หรือโยกไปรีไหมหรอ เออว่ะผมลืมโยกนี่ว่ะ ผมลืมโยกผลไม้นี่ว่ะ หวังว่าจะยังไม่แพ้แล้วกันนะถ้ายังไม่แพ้เราน่าจะโยกแต่ถ้าแพ้แล้วก็น่าจะ ลาก่อน โอ้ยเดินไกลขนาดนั้นน่ะ แกก็เดินไกลเกิน เอ้ยโอเคชนะ มันไม่ได้รู้สึกว่ามันคุ้มเท่าไหร่กับการโยกของไปป๊อปปี้อะ เพราะว่ามัน1ดาว อ๋อ ไม่มีตังเกมกะ เกมดวง ไม่เป็นไรเราชนะตอนนี้ได้ผมเชื่อ ลีซินโดน target แล้วอะ ลีซินตายแล้วอะ แพ้แล้วลาก่อน